พี่น้อง <coughs> พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้ หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกมานะครับ นากะข้าวงาม เขียวงามดีครับ เบิ่งนะครับ เนี่ย แปลงที่ลุงโตได้ใส่จุลินทรีย์ กับแปลงข้างกันที่เพิ่นบ่ได้ใส่นะครับ มันสิแตกต่างกันแบบนี้นะครับ ความช้ำใจของพี่น้องเกษตรกรก็คือ นาแปลงติดกัน ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าแดนเดียวกัน แต่ข้าวมันงามต่างกันนะครับ นั่นคือการจัดการมันต่างกัน เพราะนั้นเนี่ย การเตรียมก่อนที่หว่านข้าว การเตรียมพื้นที่ การเตรียมดิน การให้ความสำคัญกับการกำจัดพวกเมล็ดข้าววัชพืชต่างๆ มันก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็สิส่งผลถึงเวลาเฮาหว่านข้าวแล้ว ข้าวเฮาก็สิงามนะครับ เบิ่งนะครับ ข้าวลุงโตงามเบิดแปลงเลยนะครับ ข้าวงามอีหลีปีนี้ครับพี่น้อง ก็ถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดแน่นะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง สุดยอดละ โตก็สิมีเวลาว่างๆ บ่ได้ไปทางใดก็ลงมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาเบิ่งแปลงนา คันนาก็สิตัดหญ้าออกเบิด เพื่อให้มันสะดวกในการย่างไปย่างมานะครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ว่ามันงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง รู้สึกว่าสิมีเพลี้ยลงนะครับ มีเพลี้ยลงจางๆ จักหน่อยน่าสิได้ตัดใบนะครับ เห็นฮอยเพลี้ยลงแล้ว ใบแดงๆ นี่เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟกำลังลง ข้าวมันงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าเฮาตัดใบแล้วก็จบนะครับ เพลี้ยไฟบ่แม่นเรื่องน่าย้าน เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะ ตัดใบลง บ่ต้องไปฉีดสารเคมี บ่ต้องไปฉีดสารนะครับ ตัดใบปกถิ่มไว้ หนีเบิดเพลี้ยไฟเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ ข้าวงามอีหลีครับพี่น้องครับ เขียวเลย เดินได้ฝน ได้น้ำฝนเมื่อคืน เขียวงามครับ นะครับ อ่ะ ขอบคุณครับพี่น้องครับ